อ้าวหอบเข้ามาอีกแล้ว <laughs> คอกนอกบ้านก็มีคอกในบ้านก็มีอ้อยหอบกันเข้ามาอีกแล้วเนาะ หอบกันเข้ามาลิ้นในคอกในบ้าน
You okay? Okay. เจ็บปะ
อ้ายเอ้ยเป็นไฟตกหัวแรดเมื่อกี้นี่
ตัวนี้ตบลายตัวนี้ตบลาย
<laughs> ตกไหล โอ้ยมันคือไหลเดเนาะหืม มันคือไหลเทเนาะโอ้ยเจ้าสู้เดอาบน้ำแล้วล่ะ แล้วนี่กำลังอาบน้ำปะ มากินข้าวแซ่บๆเออ เออซื่นหัวใจ อืมเอาเอาลงใส่คอกคุณ โอ้คนดีใจ ดีใจคอกทางในให้มาน้อยเพิ่น คอกนอกบ้านกับยูการากับมีละคอกในบ้านอีกอ้าวปูพรมแดงบนเดเนี่ย
Goody, Goody.
อัมบาคอรี อีโต๊กดังฟาดพื้นมาลูกฮะ เอ้ยหอบเขามาหลายตัวตัวใหญ่แล้วเขาหอบบอลลอนแล้วได้ปะนี่หืม
Hello.
เอา
Hello.
<laughs> เอาใส่บอกเบิดเจ็ดโตเพิ่นหอบเขาบอลลอนแล้วมันใหญ่คุลุคุลุ
This is
นะ
this this is their new shelter
เออ <laughs>
in the house.
Yeah
Whenever we bring them in,
puppy house puppy house
whenever whenever we bring them inside, we can put them in this box so they
Yeah มันก็บ่เหลือไปทั่วมันสิเหี่ยวสิเฮือนขี้สิเฮือนมันเหม็นคือจังนี่
so they don't.
นั่นบักกว้างมันก็ใหญ่พุ่นเห็นบ่ มันก็ลิ้นกันในหั่น เออหยอกมันกำนั่งลิ้นกับมันอยู่นี่โอเค
Okay.
เอ้ยเพลงไหนมาละเสียงยังอ๋อหอบมาสี่โตแล้วอ่ะซอยเอื้อนได้ไหมซอยเอื้อนได้ อ่ะตกอีกเอาทีละโตเออทีละโตเอออ่ะตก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  เออตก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 เอาเอาทีละโตเอาเอาเอาโอเค very good นะ โอ้ยหยอกกันหยอกกันเป็นละเดมือใส่กันหยอกกันแบบโดดใส่มือกันละ คดมือกัน เอ้ย
You okay?
เออเอาปันใจโอ้
Oh, you okay?
ย <laughs> ยังตัวเดียวสีขาวขาวอันขาวปอด ขาวล้วน เดือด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 อ้า เดือดเดือดเดือดคุณปัญญามันตกคุณกอดแขนกอดมืออ้ายมาปกติ ฮัลโหลบูบู ฮัลโหลบูบู โอ้ยแพงกันหลายเด้เนาะเออ
Are you okay? Oh, Mickey.
เออ มีขี่แล้วบ่เออมี ขี่
Come out.
ขี่ขี่ยันละฮัลโหลบูบู ฮัลโหลบูบู ขี่ก็ขี่อยู่ในนั่นเลยนะ เออขี่ใส่ผมใส่เฮือนมันเหม็นละพอเนาะเหม็นเหม็นอยู่ในหันเอออะหอมแก้มก็เออเคอรี่ เออแผง เออ โอ้ยหุ่น ไหนคุรุคุรุโอ้ย ลูบใส่ควากันแล้วเนาะ อ้าวอู้กินนมอิ่มละ จมๆเลยอ้วนๆเลยมีแต่อ้วนเลยอัลลอฮ์บูบู ฮัลโหลบูบู ฮัลโหลบูบู ละปุ๊บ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 
Uh, sorry.
ฮัลโหลปุ๊บปุ๊บฮัลโหลฮัลโหลปุ๊บปุ๊บฮัลโหลปุ๊บปุ๊บฮัลโหลฮัลโหลปุ๊บปุ๊บฮัลโหลปุ๊บปุ๊บโอ้โหโอ้โหปุ๊บปุ๊บกอดแน่นๆกอดมือมาแน่นยังตกฮัลโหลปุ๊บปุ๊บฮัลโหลปุ๊บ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 ฮัลโหลปุ๊บปุ๊บฮัลโหลปุ๊บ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 อ่ะอ่ะอ่ะพุ่นพุ่นเนียมสโลว์เสียอยู่มันอ่ะเก่งๆหนึ่งเอาเอาโอ้ย่างขาเหยียดคิงดิ้งแล้วบัดนี้บ่เหลือไปละอืมเก่งได้เด้ละปุ๊บปุ๊บละละปุ๊บปุ๊บละปุ๊บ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 เฮ้ยแข็งแรงอ่ะเต้นเยอะบัดนี้แม่พอเจ้าลงมาสิตำข้าวปุ้นกินข้าวหยวกหมกหยวกหมกเอ้ยพุ่น
Wafa.
กอดกันแน่นนะ
I love you. I love you too.
อ๋อรู้จากแจ่ไปขี่ไปเหี่ยว
มักขี่นั่น
อ่ามันมีกินย้อนเด้มีกินขี่ย้อนมันก็ไปขี่อยู่แจ่นั่นแหละมันหูมันสิเปื้อนบอลมันลิ้นนั่น
ขี่นั่น
มันหูความแต่น้อย อันกินเหี่ยวย้อนมันก็เดก้นไปแจนั้นไปเหี่ยวย้อนอ้าบางเฮียงกันจะปันอยู่ซ่าหกตัวอ้า my god บงด้วยมันเอาหัวเฮียงกันจำปั๊มอยู่นี่นี่นี่ Oh my god โอ้ยมันเขี้ยวกัดดังมันเด้นะเฮิน
Can I go key?
เออ
Come and pick up.
ห่างที่เก่งเด้งแล้วไปได้ขี่มาเอ้ยหนีละ
You.
เอ้ยหนีละเอ้ยมาบนมันขี่นะมัน
คนเยี่ยมแล้วบอก
เอ้ ยพอได้ขี่แล้วได้ขี่
No, คนเยี่ยม Oh, คนเยี่ยม
เอ้ยเหี่ยวซื่อๆไอ้ว่าโอเค
Okay, okay.
เออน่ะเอ้ยแทงกันไหลอะ
Very good job, Pee Pee.
คือว่าเออปีปี
Pee Pee wee wee.
ปีปีอาบีบีปีปีโอ้ย
Oh my god.
เออปีปีวีวีปีปีอืมปุ่นเกียมเจี้ยไว้เมียนเหี่ยวเมียนจีกันนะปุ่นเอาหยอกกันได้นะหยอกกันไปได้นั่นนะ <laughs> โดดจะมือเอื้อยโดดหยอกกันไปละได้นะเอ้ยแพงไหลแปงลายแปงลายเออเออคุณเอาดมกันโอ้ย <laughs> หอมอยู่ปะดมกันหอมอยู่ปะ
หอม
<laughs> บ่หอมคือดมกันทุกมื้อซันแพงมันเด้ว่าสิวะ
โอ้
แพงมันเด้เหม็นกระดมบ่เหม็นกระดมแพงมันเด่นบ่ฮะ <laughs> โอ้ยน่ะเอ้ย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 เหมือนเขี้ยวทั้งลูกทั้งหมาทั้งแมวเหมือนเขี้ยว
<laughs>